ที่ร้านนี้นี่รับทำอะไรบ้างครับคือ
ก็คือเวลาเราเปลี่ยนยางเนี่ยเราจะดูช่วงล่างไปด้วยเช็คช่วงล่างไปในตัว ครับว่าตัวไหนเสียตัวไหนพอใช้ได้ก็แจ้งลูกค้านะครับบางทีโช้คเสียเราก็เปลี่ยนให้เปลี่ยนเสร็จปุ๊บก็คือมาตั้งศูนย์
อื
ครับถ้าไม่ตั้งแล้วมันจะกินยางครับไม่งอกข้างใน
ม อ๋อ ไอเครื่องตัวนี้นี่เป็นเครื่องอะไรพี่
อันนี้เครื่องตั้งศูนย์ครับ
อ๋อ
คือสำหรับ ลูกค้าที่เปลี่ยนยางสี่เส้น เปลี่ยนเสร็จปุ๊บก็คือถ่วงล้อ
ครับ ครับ
ถ่วงล้อเสร็จปุ๊บก็คือขั้นตอนสุดท้ายก็คือมาขึ้นเครื่องตัวนี้ครับแล้วก็ตั้งศูนย์ครับผม
อืม อืม
เครื่องมันเป็นของมาตรฐานของฝรั่ง
โอ
ของ ยูเอส
้
เอ
สุดสุดยอดเลยพี่ เปลี่ยนโช้คอะไรด้วยนะพี่หมดเลยครับช่วงล่าง
คือ ใช่ครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ช่วงช่วงท้ายเนี่ยเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเกียร์จานครับ
อ
ทำหมดืเลยครับ
ม
ก็คือมาคุยกันก่อนว่ารถเกิดจากสาเหตุอะไรการใช้งาน
ครับ
มันมีเสียงยังไง
ครับ
บางทีไม่เข้าใจก็คือให้ช่างไปลองด้วยจะได้แก้ปัญหาให้ถูกจุดครับ
อืม อืม แล้วร้านนี้เปิดแต่กี่โมงพี่
เอาเอาเอาจริงๆก็คือแปดโมงครับ
ครับ
แต่อาจแต่อาจเปิดก่อนครับแปดโมงถึงห้าโมงเย็น
อ๋อ อ๋อห้าโมงเย็นเปิดทุกวันไหมครับ
ใช่ ทุกวันครับยกเว้นวันอาทิตย์ครับผมไม่ใช่ทุกวัน
อ๋อหยุดหยุดวันอาทิตย์นะพี่เนาะ
จันทร์ถึงเสาร์ครับ
อ่า ขอบคุณครับ